สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเที่ยว เพชรบุรีนะครับบ้านพูลวิลล่า เรามาเจ้านิสสัน นี่เราก็เข้าห้องน้ำเข้าปั๊มนะครับ ตอนนี้เราอยู่สมุทรสาครแล้วเราจะไปเที่ยว บ้านพูลวิลล่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นรถ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วครับบ้านกัปตัน ตอนนี้เรากำลังพาทัวร์บ้าน ฮะ นี่คือสระน้ำ จะลงช่อง YouTube เนี่ย จะลงช่อง YouTube รีวิวบ้าน จะลงช่อง YouTube พาทัวร์ห้องเหนือนี่โต๊ะสนุก โต๊ะสนุกนะครับ เราพาดูห้องหน่อย แล้วห้อง ก็มี1 2 3 4 5มันมีทั้งหมด10ห้อง ห้องน้ำ ห้องน้ำ เหมือนกันทุกห้องนะห้องน้ำ ห้องนอนก็มี2ชั้นชั้นเดียว2ชั้น ห้องก็เหมือนกันนะ มันจะทุกห้อง พาห้องใหญ่เลย มันก็ทุกห้องครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ห้องนะครับ นี่คือสระน้ำ พาทัวร์ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ นี่คือห้องนอนห้องหนึ่ง ห้องน้ำ ทำไมล่ะพ่อ อุ้ย ขึ้นชั้นสองแล้ว เนี่ยอยู่ห้องสองชั้นสองนะ ก็สระน้ำก็ยาวประมาณหลายเมตรอะ สะใจ นี่คือชั้นสองนะ มีห้องอยู่ข้างบนห้องหนึ่ง นี่คืออยู่ห้องข้างบน แล้วห้องน้ำมันเข้าไงวะ ยิงก่อน ครับเรากีเราครับยิงแล้วอ๊บโอ้โหไม่โดนว้าวครับผม ดูยามเย็นนะครับยามเย็นของเรา ก็ ทำอาหารกันนะครับ นี่เรากำลังจะ เดินเล่น เย็บจะดูเย็บจะดู นี่นะครับก็คือห้องนอน อีกชั้นบนนะครับก็ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่16องศาเย็นเฉียบหนึ่ง นี่ก็คือบรรยากาศยามคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เรา ทัวร์บ้านอีกแล้ว นี่สระน้ำ นี่เราสไลเดอร์ลงไป ฟิวแต่ว่าเราไม่มี GoPro ในชั้นสองบรรยากาศชั้นสอง แล้วมีห้องอยู่ข้างบนห้องหนึ่ง แล้วเรากำลังโดนบันได สูงมากเลย นี่คือบรรยากาศยามคืนนะครับ ก็ แล้วก็พาทัวร์บ้างนี่คือห้องครัว ห้องครัว นี่ก็คือห้องน้ำ นะครับคือบรรยากาศยามคืนนะครับก็นี่เราอยู่ใน ห้องนะครับห้องร้องเพลงนะครับก็เราจะเปิดเพลงซิลิฟู แล้วก็คือไฟเทค มันก็จะหมุนรอบๆไฟเทคคงทำงานหนักวันนี้เปิดทั้งวัน คือด้านนอกครับ ก็นั่งเล่นกันด้านนอก นี่คือไฟเทคสว่างอลังการเดี๋ยวเราเปิดเพลงกันเลย นะครับก็ น้ำสระน้ำครับก็ยังไม่ไหลนะครับ ระบบเขาเปิดประมาณ 7:30 ครับก็เขาจะเปิดไม่ได้ครับ บาร์ฝั่งนุชเพลงดัง ยามเช้าครับ เวลา 6:30 บรรยากาศ สดดูครับ เราจะพาทัวร์ห้องนะครับ ห้องคาราโอเกะของเรา <laughs> โอ้โหมืดตึ๊บเลย ทัวร์ห้องนี้ ไปเทคทำงาน นี่ไปเทคทำงานแล้วครับ นี่ครับโซฟา ไม่มีสองไม้นะ ห้องกัปตันพูลวิลล่า พวกอายิบอาดาอายิบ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  ยิบกับฮาบิบ นี่เรากำลังเดินออกตัวนอก นี่คือตัวสนุกครับนี่คือ บอล นี่เราเก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เราเดินสำรวจอยู่ ก็ เดินสำรวจห้องอยู่ว่าของมีไหม รวจดู